จ้าเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ Kru Jai สิพามาเฮ็ดอัน ปุ๋ยใส่ดอกโป๊ยเซียนค่ะเลี้ยงดอกโป๊ยเซียน เนี่ยค่ะเอาไข่ที่เฮาทอดกินนั่นแหละมีแค่2ใบ Kru Jai ก็ใส่ไป2ใบ ตำ ตำไข่นี่จ้ะ อันนี้เป็นเปลือกไข่เป็ดนะจ๊ะเพราะว่าบ้าน Kru Jai กินไข่เป็ด Kru Jai ชอบกินไข่เป็ด บ้านใครมีไข่ไก่ก็เอาไข่ไก่นะจ๊ะ นี่จ้ะตำ นี่ค่ะ ตำเป็นแบบนี้แล้วก็เอาใส่แก้ว ง่ายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็งามแบบเห็นทันตาเลยนะจ๊ะ งามแบบออกดอกงามแข็งแรง ก็เดาๆเฮ็ดแต่ว่าได้ผลนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ใส่ไป1ช้อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังใส่ไป1ช้อนเลยนะคะ1ช้อนเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ผงชูรสก็1ช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไป โอ้กระเด็น แล้วก็ Kru Jai ก็จะใส่น้ำค่ะ บ้านนี่แหละค่ะ ใส่น้ำไปให้คนให้ ผงชูรสละลายนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามีไข่ก็ใส่ไข่ แต่ถ้าใส่ไข่นี่เราจะต้องหมักนะคะ หมักให้จุลินทรีย์เขาเจริญเติบโตนะ Kru Jai ไม่ใส่ Kru Jai ไม่ใส่ อันที่ใส่ก็มีค่ะ แต่อันนี้จะไม่ใส่ อันที่ได้ผลนี่คือไม่ใส่ไข่นะคะ แค่ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ละลายละลาย ผสมไปในน้ำ1 ลิตร แล้วก็ เทส่วนผสมนี้ลงไปเลยค่ะ เทส่วนผสมนี้ลงไป นะคะ เราก็จะได้น้ำไปรด ดอกโป๊ยเซียนของเราค่ะ ไข่ไม่ลง นี่แหละนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ดอกไม้ Kru Jai ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ เนี่ยค่ะ จ้าเอ๋ เนี่ยค่ะ เราก็ โอ้ ความ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะคะ แบบภูมิใจ ภูมิใจเลยแหละนะคะ แล้วก็ฐานของกระถางเนี่ยเขาจะมีถ้วยรองใช่ไหมคะ ถ้วยรองไม่ให้เขาเปื้อนอ่ะ Kru Jai ไม่ทิ้งนะคะ น้ำที่เขาไหลลงไปเนี่ยไม่ทิ้ง ก็เอาไปรดต้นไม้ต้นอื่นได้นะคะ เวลาเราจะรดเราก็เขย่าเขย่าอย่างนี้นะคะ เขย่าเขย่าเขย่า แล้วเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kru Jai จะมา บอกสูตร ทำยังไงเลี้ยงโป๊ยเซียนนะคะ เลี้ยงโป๊ยเซียนให้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือที่เขายุบไปแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้กะเขายุบไปแล้ว ตอนแรก Kru Jai ซื้อมาแล้วก็เลี้ยงไม่เป็น พอเลี้ยงไม่เป็นเขาก็ไม่สวยเหมือนจะตายอะค่ะ เขาก็เหี่ยวเฉาลงไป แล้วก็ Kru Jai ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะตอนที่เขาใบร่วงเขานั่นเขาจะตายอะค่ะ อันนี้ Kru Jai ก็ ทดลองจากต้นมะนาวจากต้นไม้อื่นๆนะคะ เอาเครื่องดื่มชูกำลัง กับ ผงชูรสใส่ ก็คือละลายละลายแล้วก็เอาแค่เอารดต้นนี้เลยนะคะ1ช้อน Kru Jai ก็ลองทำดูแล้วเขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาฟื้นขึ้นมา เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะ แบบสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแบบสีแดงเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยนะคะ แบบกอใหญ่มากนะคะ ก็คือแบบ ดอกเยอะดอกเยอะ ก็จะมีดอกเยอะเนี่ยค่ะ ก็คือ เห็นความแตกต่างเลยนะคะเห็นความแตกต่างเลย นะคะ ก็จะออกมาทางนี้เยอะหน่อยเพราะต้นเขาเอียงมาทางนี้ Kru Jai ตั้งตรงหน้าต่างอะค่ะ เพราะต้นไม้ทุกชนิดเขาจะต้องการแสงแดดเนาะ อันนี้เขาก็จะเติบโตไปทางที่แดดมีแดดนะคะ Kru Jai ตั้งตรงหน้าต่างเนี่ยค่ะ สวยจริงๆเดี๋ยวเราไปทำส่วนผสมที่ว่า Kru Jai เอารดต้นนี้นะคะ Kru Jai เอารดอาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งแล้วก็ เขาก็จะรอดสวยงามแบบนี้ ถ้ารดมากเขาก็ตายนะคะ นะคะ มากน้ำมากเกินก็ตายแสงมากเกินก็ตายต้องพอดีพอดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราไปทำส่วนผสมกันนะคะ